หลายคนชอบมองว่าโก้ประสบความสำเร็จกับความรักที่มันมีอายุอย่างเงี้ย20 ปีโก้ว่าเวลาไม่ใช่เป็นตัวกำหนดกับพี่อ้อยว่า
อืม อืม
ค่ะ
คนคนนั้นจะประสบความสำเร็จไหม คบกัน1ปีแล้วเขาเลิกกันกับคบแบบโก้20ปีเลิกกันถามว่ามันก็เลิกกันอยู่ดี20 ปีไม่ได้ประสบความสำเร็จมากกว่า1ปี
ค่ะ
ถ้า20ปีที่โก้อยู่มาโก้อยู่ด้วยความทุกข์ทรมานโก้ต้องอดทนอะไรบ้าๆบอๆ
อืม
ค่ะ
กับอีก1ปีเขาอยู่ด้วยความสุขแล้วเขารู้ตัวว่าอ๋อแยกกันดีกว่า
อื ม ๆ
1ปีมีคุณภาพที่ดีกว่านะ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จมากกว่า
อืม ค่ะ
ๆค่ะ
ฉะนั้นเวลาไม่ใช่ตัวกำหนดค่ะ
พอหลังจากวันนั้นที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเจออีกครั้งหนึ่ง ฉันหยุดนะ
อืม
และในวันที่ไปเจอโทรศัพท์นั้นเนี่ย
ก็เจอ ไลน์อ่ะปิดเสียงอยู่นะคะไลน์ก็ตืดตืด
ค่ะ
ค่ะอืม
ตืดตืดมาตลอดเลยแล้วก็ ด้วยความอยากรู้เขาเลยเอามาทีเนี้ยเรามีรหัสเขาเขามีรหัสเรา
ค่ะ
ก็คือแฟร์กันแบบนี้อยู่แล้วแล้วเราไม่เคยจะไปดูตรงนี้อยู่แล้วก็เปิดดูไลน์ว่าเลือกไลน์ที่เขาคือมันจะมีแบบชื่อว่าคุณคนนี้แล้วก็ตามด้วยบริษัท
อืม ค่ะ
อืม ๆ ๆค่
บ้างอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะๆอืมๆ
ะ ๆ ๆ ๆ
เราก็เลือกแบบนั้นอะ
อืม
ดูส่งรายละเอียดอันนี้ปรากฏว่ามันมีอันหนึ่งเป็นเจ้าของเป็นเหมือนกับเจ้าของผับหรือสักคนเนี่ยค่ะเกี่ยวกับผับนี่แหละมันชื่อผับแล้วเขาอะตอนนั้นอะเขาทำโปรโมท
ค่ะ ๆ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะไปติดต่อตามผับใช่ไหมคะ
อืม
เราก็กดเข้าไปดูว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันยิ่งเป็นผับยิ่งกังวลเนาะ
ค่ะ ๆ
อืม
พอดีเจ้าคนนี้ค่ะเขาก็พูดถึงน้องผู้ชายคุณสมมติชื่อนายเอเขาก็ถามว่าวันนั้นน่ะพี่เจอเอทำไมไม่มาด้วยกัน
อืม
อือ ๆ
เขาก็พูดว่าอ๋อผมไม่ไปกับมันแล้วแฟนสามีเราบอกว่าไม่ไปกับมันแล้วมันไปบอกเพื่อนคนนี้ชื่อเขาบอกชื่อนะเพื่อนคนนี้ว่าผมมีเมียแล้ว
ค่ะ
อื้อฮื
ประโยคนี้แหละมันทำให้เรา
อ
อืม
ก็ดู
ทำไมจะต้องกลัว
อ
อาๆ
คนอื่นรู้ว่ามีเมีย
าๆค่ะอืม
ค่ะ
เอาล่ะวิญญาณโคนันก็เข้าสิง ทันทีก็เปลี่ยน เป็นนักสืบทันทีเรามีชื่อแล้วนี่
ค่ะ อืม
อืม
ก็ออกจากตรงหน้านั้นไปหาชื่อนี้ก็
อืม
ค่ะ
เจอชื่อนี้พอดี
อืม
ค่ะ
พอเปิดเข้าไปก็โป๊ะที่รักคะนู่นนี่นั่น ส่งรูปถึงบ้านแล้วนะคะฝันดีอะไรอย่างเงี้ยมานู่นนี่นั่นโป๊ะเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆว่ายังไงก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่งออกจากงานมาได้ประมาณแค่เดือนกว่าๆ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะๆ
เองอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาทำงานตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เขาอาจจะติดต่อกันมาก่อนแล้วเราก็ไม่รู้นะคะ
อืม
อืม
พอไล่ๆดูไปพอดีไม่ได้ดูที่แต่ไล่กันไปไม่เยอะค่ะก็ไปเจอว่าตอนแรกเขายังสื่อสารกันเป็นคุณอยู่
ค่ะ
อา
คุณนั่นคุณ
ค่ะ
อืม
เหมือนกับติดต่อเรื่องงานกันอยู่อะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นมาก็เป็นอย่างนี้เราก็ ในระหว่างนั้นเราก็โอเค เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้แล้ว ทำยังไงต่อ
อืม
ไม่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าจะยังไงต่ออ๋อเดี๋ยวต้องแบบนี้ให้เขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่มีสติมากเลยนะคะพี่
อืม
ใช่ค่ะ
โก้ สติมากเลยว่ามันเกิดอะไรค่ะ
บอกว่า อันนี้ไม่ได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์
ค่ะ
อืม
แต่มันมีอารมณ์ตามมาหลังจากนี้
ค่ะ
อืม
คือโอเคได้ละ ตัดสินใจแล้วว่าจะอย่างนี้ แล้วก็นี่ตื่นเขาก็ตัวเงียตื่นขึ้นมา
ค่ะอืม
รู้เรื่องแล้วนะ
อืม
เนี่ยรู้เรื่องน้องคนนี้แล้วนะ
อืม
อืม
นี่เขาก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาก็ยังงงเงียเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นเขาบอกใช่สิ
ค่ะ อืม
มันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
เขาไม่พูดอะไรต่อเพราะเขาเหมือนมีสติปุ๊บแล้วก็เปิดไลน์หน้าของน้องเขาไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะๆ
สิ่งแรกเลยเขาเอาโทรศัพท์มา
อืม
เราบอก ไม่คุยเรื่องไม่คุยว่าจะยังไงต่อ แย่งโทรศัพท์
ค่ะ
กลายเป็นแย่งจริงๆอ่ะเราก็ไม่ให้ก็แย่งจนล้มลงไปบนที่นอนคือถ้าไม่มีที่นอนเราคงบาดเจ็บ
อืม อื
อ
มื
ม
นี่แหละอารมณ์มันมาตอนนี้แหละพี่จ๋า
ค่ะๆๆ
ค่ะอืม
เราก็พรวดขึ้นมาเลยว่าออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
ค่ะๆ
เขาก็เดี๋ยวก่อนใจเย็น ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้คนที่สนิทกับโก้เพื่อนที่ชวนปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ค่ะๆ
ด้วยกันเนี่ยโก้ไปหาเขาก่อนแล้วโก้ก็เล่าเรื่องนี้เลยว่าเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงเรามานั่งค่อยๆตกผลึกขึ้นกันโก้ไม่ได้เสียใจ
ค่ะ อืม
แล้วมีความโกรธแค้นไหมไม่มี
อืม
อืม
แต่ถามว่ามันผิดหวังแต่ไม่เสียใจ
ค่ะ
ไม่รู้อะก็ไม่ได้เสียใจจริงๆก็ไม่ได้
อืม
ไม่ตั้งคำถามว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันอุตส่าห์รักกันมานานขนาดนี้ไม่มีเลย
ร้องไห้ ไม่มี ทุกอย่างเกิดขึ้นได้คำถามนี้ไม่เคยมี ตั้งแต่เริ่มทำงานอาสามาเริ่มปฏิบัติธรรมมาไม่มีคำถามนี้ว่าทำไมเกิดขึ้นได้
อ
ทุกเรื่องเกิดขึ้นืได้หมด
ม ค่ะ
มันเพราะเราเตรียมตัวตั้งรับมาตลอดไหมคะหรือว่าเรา
ไม่เคยเตรียมไม่เคยเรื่องนี้ไม่เคยเตรียม
อืม
แต่รู้อยู่ตลอดเวลาว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราต้องดูแลตัวเองยังไง
อืม
คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่คนอื่นไม่ได้ไปแปะอยู่ที่คนอื่นว่าคนอื่นจะมองว่าอุ้ยเธอสามีทิ้งนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรคุณค่าอยู่ที่ตัวเรา
อืม ค่ะ อืม
อืม
อ
ไม่คิดืเรื่องแพ้ชนะไม่คิดเรื่องการเอาชนะ
ม
ค่ะ
ค่ะๆทุกคนคะคุยอย่าง
ไม่มีประโยชน์
Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ